จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวาน ดินแดนแห่งขุนเขาและอากาศเย็นตลอดปี คลิปนี้กระผมจะพาไปรู้จักอำเภอต่างๆในจังหวัดเพชรบูรณ์ ว่ามีกี่อำเภอ และอำเภออะไรบ้าง 1. อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มี 17 ตำบล 221 หมู่บ้าน 2. อำเภอหล่มสัก มี 23 ตำบล 251 หมู่บ้าน 3. อำเภอหล่มเก่า มี 9 ตำบล 99 หมู่บ้าน 4. อำเภอวิเชียรบุรี มี 14 ตำบล 192 หมู่บ้าน 5. อำเภอชนแดน มี 9 ตำบล 125 หมู่บ้าน 6. อำเภอหนองไผ่ มี 13 ตำบล 142 หมู่บ้าน 7. อำเภอศรีเทพ มี 7 ตำบล 105 หมู่บ้าน 8. อำเภอบึงสามพัน มี 9 ตำบล 123 หมู่บ้าน 9. อำเภอวังโป่ง มี 5 ตำบล 64 หมู่บ้าน 10. อำเภอน้ำหนาว มี 4 ตำบล 30 หมู่บ้าน 11. อำเภอเขาค้อ มี 7 ตำบล 72 หมู่บ้าน จังหวัดเพชรบูรณ์ มี 11 อำเภอ 117 ตำบล ประมาณ 1,424 หมู่บ้าน ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณ